อันนี้ก็คือฟางที่เราตักออกมาจากคอกนะครับเมื่อกี้นะ โอเคลงทั้งกระบวยไปเลยครับไม่ต้องคุยกัน เอาครับอันนี้ก็คือฟางที่เราตักออกมาจากคอกนะครับเมื่อกี้นะ โอเคลงทั้งกระบวยไปเลยครับไม่ต้องคุยกัน วัวมันก็ฉลาดนะครับมันกินแต่ใบอ่อนๆนะต้นแข็งมันเอาไว้นะ ต่อไปนี่เลือกไม่ได้แล้วมันต้องจัดทั้งหมดเพราะว่าเราบริการมิกด้วยกันแล้วครับโดยผ่านเครื่องตัวนี้นะครับ อันนี้ก็พอของรู้สึกเริ่มเยอะแล้วก็เร่งเครื่องสักนิดนึงครับแต่รอบเครื่องก็ยังนิ่มอยู่นะไม่ได้ใช้แรงมากมาย นะครับนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปดนะครับอ่าตัวเล็กนะไม่ได้ใหญ่มากมายครับเสียงเสียงนิ่มเลย นะก็ใส่เพิ่มปริมาณค่าไปครับถ้าน้อยไปมันก็จะคลุกเคล้ากันไม่ดีนะครับไม่มีตัวเหวี่ยงเนาะ ก็ใส่เข้าไปครับ ใส่กันรัวๆเลย จะช้าจะเร็วมันอยู่ที่การลำเลียงของเข้าด้วยนะครับ มันไม่ใช่ว่า เครื่องที่มันจะช้านะ ถ้าเราเอาของใส่ไปได้ไวมันก็จะทำการ ผสมคลุกเคล้านะครับสับย่อยได้ไวขึ้นนะครับ อันนี้เราใช้ฟางเก่า ในราง อของอาหารที่มันไม่กินแล้วนะครับ นำกลับมา ผสมใหม่นะครับแล้วเพิ่มหัวอาหารเข้าไปนะครับสังเกตต้นนะครับ โนเปียนี่ก็จะเหลือแต่ต้นนะครับใบมันกินใบอ่อนทั้งหมดมันเลือกกินครับวัวมันไม่ได้โง่นะ อันไหนดีๆมันก็กินหย่อน อ่าก็เติมน้ำกากน้ำตาลครับกับน้ำจุลินทรีย์หรืออะไรที่ทางฟาร์มมีนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็เพิ่มความหอมรสชาตินะครับ